สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีพลังจิตนะคะชาวราศีพิจิกนะคะระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ค่ะการพยากรณ์นะคะเป็นเรื่องของพลังงานความหมายหน้าไพ่นะคะจิตสัมผัสฉะนั้นก็จะมีทั้งพลังงานลบพลังงานบวกให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมและการพยากรณ์จะดูแบบเกณฑ์ทั่วไปไม่ได้เจาะจงหรือหมายถึงดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะการพยากรณ์นะคะอาจารย์จะพยากรณ์พร้อมกับให้ทุกท่านเสริมดวงชะตาไปด้วยค่ะการเสริมดวงชะตาที่ไม่เสียเงินเลยคือจิตวิญญาณค่ะและเป็นหมอดูประจำตัวของทุกท่านเลยค่ะที่แม่นยำยิ่งกว่าพลังงานที่อาจารย์จะเปิดผ่านไพ่นะคะเพราะหากวันนี้ค่ะเราหมั่นพัฒนาจิตวิญญาณเราค่ะยกจิตยกใจให้สูงขึ้นคือหมั่นฝึกสติหมั่นฝึกสมาธิให้เกิดกำลังสติตั้งมั่นหรือสงบปล่อยวางได้ไหวชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามพลังงานภายในตัวเรา เรามาดูนะคะสำหรับพลังงานไพ่ยิปซีนะคะเป็นเพียงแค่เกณฑ์โดยทั่วไปนะคะถ้าพลังงานลบเพื่อนๆสามารถข้ามผ่านทิ้งไปได้เลยค่ะให้เลือกรับเฉพาะพลังงานดีๆเท่านั้นนะคะและที่สำคัญอย่าไปนะคะยึดกับผลการพยากรณ์นะคะเพราะพลังงานเหล่านี้เป็นเพียงแค่เกณฑ์ให้เราดูได้ค่ะตรงไหนมันใช่มันตรงมันเป็นประโยชน์เราเอาไปปรับไปใช้อะไรไม่เป็นประโยชน์ทิ้งข้ามผ่านไปเลยค่ะ มาดูค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะพิจิกนะคะสำหรับเกณฑ์นะคะเกณฑ์ทั่วไปนะคะงานเงินความรักครอบครัวญาติพี่น้องนะคะสังคมนะคะเป็นแบบไหนบ้างด้วยไพ่เจ็ดใบค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งค่ะไพ่ใบที่สองค่ะไพ่ใบที่สามค่ะไพ่ใบที่สี่ค่ะไพ่ใบที่ห้าค่ะ ไพ่ใบที่หกค่ะ ไพ่สุดท้ายใบที่เจ็ดค่ะเป็นไพ่สรุปนะคะ มาดูไพ่ใบที่หนึ่งเป็นไพ่เหรียญพระราชินีนั่งอยู่บนบัลลังก์นะอยู่บนบัลลังก์นะคะ หมายถึงอะไรไพ่ใบนี้นะคะถ้าเป็นอุปนิสัยนะคะอุปนิสัยตามความหมายหน้าไพ่มีสติปัญญาที่ดีเฉลียวฉลาดสนใจในการเรียนรู้ในการพัฒนาตนเองนะคะเป็นคนปรับตัวเองเก่งนะคะเพราะพระราชินีนั่นหมายถึงคนที่ปกครองคนมีสภาวะความเป็นผู้นำนะชาวราศีพิจิกเป็นคนขยันขันแข็งอดทนนะคะมีสภาวะความเป็นผู้นำนะคะเพราะไพ่ใบนี้ยังหมายถึงพระแม่จิตใจเมตตานะคะเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีชอบช่วยเหลือคนอื่นฉะนั้นชาวราศีพิจิกมักจะเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นมีจิตใจที่ดีนะคะมีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นเป็นผู้นำคนนะคะฉะนั้นสติปัญญาของคุณเนี่ยแหละนำพาโชคลาภมาให้กับคุณการเงินมาให้กับคุณนะคะไพ่ใบนี้สื่อสารนะคะอะไรให้กับคุณ ช่วงนี้คุณมักจะวนเวียนคิดเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะการเงินเป็นห่วงเป็นใยเรื่องการเงินภาระค่าใช้จ่ายเป็นห่วงเป็นใยคนในครอบครัวค่ะนะคะอาจารย์สื่อได้ตามความหมายหน้าไพ่ นอกจากนี้ด้านจิตวิญญาณสื่อสารถึงอะไรไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ด้านดีไพ่ด้านดีสื่อสารถึงข่าวดีจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงสิบนะคะหนึ่งจนถึงสิบเจ็ดนะคะที่เกี่ยวกับการเงิน มาดูค่ะในเรื่องของการเงินไพ่ใบที่สองเป็นไพ่นะบ่งบอกว่าเรื่องการเงินคุณคุมมันได้คุณสามารถบริหารจัดการมันได้ค่ะเพราะเป็นไพ่สติปัญญาความเฉลียวฉลาดเป็นผู้นำฉะนั้นการเงินคุณจะสามารถควบคุมนะคะอ่าและสามารถบริหารจัดการมันได้นะคะก็เปรียบเสมือนหญิงแกร่งหญิงเหล็กที่นะคะคุมสิงได้ฉะนั้นการเงินจะมีให้คุณได้ใช้ได้จ่ายในเดือนนี้ด้วยสติปัญญาความขยันขันแข็งของคุณมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณเป็นหลักเลยอยู่เฉยไม่ได้ค่ะต้องลงมือทำนะคะลงมือทำเรียนรู้พัฒนาตนเองเพราะรายได้จะมาจากตัวคุณเองเป็นหลักนะคะนอกจากนี้ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงความรักความเมตตานะคะคนอุปถัมภ์ค้ำจุนฉะนั้นนะคะอ่าในเรื่องของการเงินจะมีผู้คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณค้ำจุนคุณด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาจากตัวคุณเองเป็นหลักเลยนะคะ หมายเลขแปดอยู่ในไพ่นั่นหมายความว่าคุณมักจะมี sixth sense ไอเดียความคิดสร้างสรรค์นำพาให้คุณมีรายได้เกิดขึ้นค่ะฉะนั้นการในเรื่องของการเงินมีระบบมีระเบียบในการใช้เงินอย่าใจร้อนในการใช้เงินนะคะรอบคอบนะคะมีวินัยการเงินก็จะเหลือเฟือสำหรับนะคะอาชีพที่คุณทำงานเงินนะคะงานที่คุณทำค่ะนะคะ การค้าการขายการลงทุนช่วงนี้นะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกนะคะการงานที่เกี่ยวข้องกับการปกครองคนนะคะเกี่ยวข้องกับผู้คนจะประสบความสำเร็จค่อนข้างดีคนจะเกรงใจนะคะก็จะนำพาให้คุณมีรายได้นะคะหรือคนอุปถัมภ์ค้ำชุน นะคะสร้างรายได้ให้กับคุณนั่นเองนะคะสำหรับใครเป็นลูกจ้างข้าราชการรายได้ยังมีให้ใช้ให้ให้เก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงนี้นะคะส่วนอาชีพอื่นๆล่ะโดยทั่วไปเดือนนี้สบายสบายซิลๆหมายความว่ามีเงินให้คุณได้ใช้เพราะจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะหรือคอยช่วยเหลือแนะนำคุณนั่นเองนะคะฉะนั้นเดือนนี้ไม่ต้องห่วงถ้าวันนี้กำลังช็อตกำลังมีปัญหาการเงินตั้งสติไว้รอบคอบเดี๋ยวคุณจะเห็นโอกาสเห็นไอเดียหรือหนทางในการที่จะได้เงินมาเองค่ะฉะนั้นให้ใจเย็นๆนะคะถ้ากำลังเครียดกำลังตึงเลยสวดมนต์ทำสมาธิหรือทำให้จิตใจคุณผ่อนคลายก่อนค่ะหากิจกรรมทำให้จิตมันเบิกบานนะคะผ่อนคลายตรงนี้เนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วยเมื่อจิตเรามันเริ่มผ่อนคลายนะคะเริ่มเบาความเครียดเราก็จะเริ่มนะคะสมองมันโล่งนั่นเองเมื่อสมองโล่งมันจะหลั่งไหลสารนะคะแห่งความสุขและจะหลั่งไหลนะไอเดียความคิดสร้างสรรค์มาคุณก็จะเห็นวิธีการแก้ปัญหาหรือช่องทางให้ได้รายได้เข้ามาค่ะมาดูตำแหน่งต่อมามิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมเป็นยังไงช่วงนี้การพบปะผู้คนจะนำพาโอกาสดีๆโชคลาภมาให้กับคุณหนทางนะคะหนทางดีๆให้กับคุณฉะนั้นนะคะ หากวันนี้คุณกำลังนะคะอ่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนนะคะนะคะเช่นทำงานนะคะที่เกี่ยว นะคะผู้คนนะคะอ่าการขายออนไลน์ดารานักแสดงอ่าดารานักแสดงศิลปิน หรือทำงานผ่านโซเชียลมีเดียนะคะนักอ่านข่าวนักทำคอนเทนต์แบบอาจารย์นะคะดูดวงผ่านนะคะโซเชียลมีเดียนะคะนี่ยกตัวอย่างนะคะอะไรที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียนะคะ ที่เกี่ยวกับผู้คนมีแฟนคลับมีซีต่างๆค่ะนะคะนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะมีผู้คนนะสนับสนุนค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณนะคะฉะนั้นให้ใจเย็นๆไว้นะคะสำหรับผู้คนนะคะอ่าอย่าใจร้อนกับผู้คนอย่าเร่งรีบอย่า อย่าพูดอะไรไม่คิดโดยเฉพาะงานที่คุณทำที่เกี่ยวกับสังคมผู้คนเยอะๆนะคะเพราะนะคะอย่างเช่นทำงานผ่านโซเชียลมีเดียทำงานเป็นนัก อ่านข่าวนะคะนักแสดงต่างๆเพราะหากนะคะเราพูดไม่คิดนะคะแฟนเรามีแฟนคลับนะคะก็อาจจะทำให้แฟนคลับหายได้นะคะฉะนั้นให้ใจเย็นๆรายได้คุณค่ะจะมาจากผู้คนสังคมค่ะเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงรายได้จะมาจากผู้คนสังคมเพราะอาจจะทำให้คุณมีโอกาสช่องทางใหม่ๆสร้างรายได้นะคะสำหรับใครเป็นพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ก็มีเกณฑ์พบปะผู้คนใหม่ๆลูกค้าใหม่ๆนำพาให้คุณได้ลาภได้เงินได้ทรัพย์สินหรือได้แฟนคลับเพิ่มขึ้นหรือได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ค่ะเจรจาต่อรองใดๆก็ได้รับการเกื้อหนุนอุปถัมภ์ค้ำจุนจากผู้คนนั่นเองนะคะมาดูตำแหน่งต่อมาตำแหน่งครอบครัวค่ะช่วงนี้ครอบครัวเป็นยังไงไพ่ใบนี้เป็นไพ่อัศวินขี่ม้านั่นหมายความว่าครอบครัวถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ยังแข็งแรงดีอยู่นะคะช่วงนี้ครอบครัวเป็นยังไงโดยรวมยังรักใคร่นะคะรักใคร่กันดีอยู่พร้อมจะช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณค่ะนะคะ ให้การสนับสนุนคุณในงานในชีวิตของคุณค่ะในเรื่องของครอบครัวนะคะนอกจากนี้ค่ะมีคุณมีเกณฑ์จะเดินทางนะคะไปพบปะครอบครัวหรือทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวด้วยค่ะนอกจากนี้ค่ะในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยนะคะเพราะไพ่ตำแหน่งนี้ยังหมายถึงอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยอาจจะเป็นจังหวะดีที่คุณจะเรียนรู้นะคะหาข้อมูลใหม่ๆปรับฮวงจุ้ยในบ้านใหม่เพื่อเปิดรับพลังงานดีๆนะคะสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นในครอบครัวของคุณด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะหมั่นสวดมนต์หมั่นทำสมาธิในบ้านค่ะเพื่อนะคะให้มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นในครอบครัวค่ะนี่ก็คือในเรื่องของนะคะเจ้าที่เจ้าทางบ้านนะคะยังรวมถึงนะคะอ่าคนในครอบครัวนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ด้านดีค่ะเป็นไพ่ด้านดีนะคะ มาดูต่อมาในตำแหน่งนะคะความรักความสัมพันธ์นะเป็นไพ่เจ้ากรรมนายเวรเป็นไพ่เทวดาเป่าปีนะคะช่วงนี้ใครโสดอยู่มีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจนะคะเขาเรียกว่าเป็นคู่บุญคู่กรรมนะที่เคยสร้างกันร่วมกันไว้จะเข้ามาบางคนก็อาจจะเป็นแฟนเก่าเข้ามาหวน รีเทิร์นนะคะรักเก่า หวนหานะคะหวนนะกลับเข้ามาอีกครั้งฉะนั้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่ค่อยๆเรียนรู้พัฒนาไปค่ะนะคะถ้าเกิดเขาเข้ามาแล้วนะคะโอ้มันทำให้เราทุกข์ทำให้เราเครียดก็ให้ใจเย็นๆถ้ามันไม่ใช่ก็ข้ามผ่านไปอย่าไปยึดความทุกข์นั้นไว้ค่ะ แต่ถ้ามันใช่คุณรักเขาก็ค่อยเรียนรู้ค่อยๆพัฒนาไปสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่นะคะคุณนะคะคุณคิดแบบไหนคุณจะได้เจอแบบนั้นนะคะฉะนั้นค่ะนะคะถ้าคนที่คุณกำลังคุยนะคะ คุยกันด้วยความรักความเข้าใจเขาก็จะเหมือนคุณแต่ถ้าคุยด้วยรักสนุกไม่ผูกพันเขาก็จะเหมือนคุณฉะนั้นเราอยากให้เป็นแบบไหนเราโฟกัสแบบนั้นค่ะในความรักแต่อย่าเพิ่งเอาหัวใจคุณให้กับเขาค่อยๆเรียนรู้พัฒนากันไปสำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วอาจจะเป็นจังหวะดีที่คุณกับแฟนลองชวนกันไปทำบุญร่วมกันค่ะนะคะไปทำบุญทำทานด้วยกันค่ะจะยิ่งเสริมบารมีความรักด้วยกันเพราะไพ่ใบนี้เป็นเทวดาเป่าปีเป็นไพ่เจ้ากรรมนายเวรหรือไพ่บุญกุศลฉะนั้นหากคุณทำบุญร่วมกันก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ดีขึ้นมีโชคมีลาภหรือมีความสำเร็จนะคะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนั่นเองสำหรับนะคะคนที่มีคู่หรือแต่งงานแล้วนะคะลองชวนกันไปทำบุญค่ะหรือนะคะแต่งงานกันอยู่แล้วลองชวนกันวันนี้สวดมนต์พร้อมกันสักวันเพื่อเป็นสิริมงคลในบ้านค่ะและหากทำบ่อยๆด้วยกันบ่อยๆก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะจะทำให้ครอบครัวคุณมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในครอบครัวนะคะนี่ก็คือไพ่ค่ะมาดูตำแหน่งต่อมาเรื่องของการงานช่วงนี้การงานมีหลากหลายเรื่องที่ท้าทายความสามารถของคุณค่ะที่จะต้องเข้าไปแก้นะคะไปเผชิญกับนะคะงานค่ะเพราะเป็นไพ่อัศวินขี่ม้าถือดาบนั่นหมายความว่าจะต้องมีบททดสอบความสามารถให้กับคุณค่ะถ้าเป็นลูกจ้างข้าราชการเจ้านายคงให้โปรเจกต์นะคะให้งานคุณไปแก้ปัญหาคุณทำได้ได้รับชัยชนะเจ้านายเห็นผลงานก็แน่นอนค่ะนะคะทำแล้วโชว์ผลงานนะคะเจ้านายก็มีโอกาสให้นะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือให้สิ่งดีๆนะคะกับคุณนะคะเพราะได้โชว์ศักยภาพให้กับเจ้านายนั่นเองเป็น อัศวินฉะนั้นช่วงนี้การงานอาจจะมีหลากหลายเรื่องที่จะต้องให้คุณเข้าไปแก้ปัญหาสิ่งเหล่านั้นฉะนั้นอย่าใจร้อนมีสตินะคะเพราะดาบหมายความว่าคุณอาจจะต้องเผชิญปัญหาหรือเจอเรื่องราวหลากหลายเรื่องราวที่จะต้องเข้าไปแก้ไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายหรือรวมถึงนักลงทุนฉะนั้นหากคุณรอบคอบมีวินัยมีระบบระเบียบอย่าใจร้อนคุณก็จะชนะเกมนั้นคุณก็จะชนะผ่านการนะคะแก้ปัญหางานนั้นไปได้นะคะและก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณฉะนั้นนะคะควบคุมอารมณ์ตัวเองไว้รอบคอบนะคะตรวจทานดีๆอย่าใจร้อนแล้วงานคุณจะแก้ปัญหาแล้วชนะศึกนั้นได้ค่ะนี่ก็คือในเรื่องของการงานมาดูตำแหน่งสุดท้ายสรุปแล้วนะคะในเดือนนี้นะคะหนึ่งจนถึงสิบเจ็ดนะเป็นไพ่ดาบเสียบไปที่หัวใจนั่นหมายความว่าเป็นไพ่สามเหรียญ นะคะ ถ้าเรื่องงานขยันอดทนลุยเต็มที่แต่อย่าใจร้อนค่ะสามนะคะ หมายเลขสามนะคะ ซึ่งชาวพิจิกนะคะ ก็มีหมายเลขสามอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ และก็เป็นไพ่หมายเลขสามด้วย ฉะนั้นอย่าใจร้อน อย่ามุทะลุ อย่าโมโหง่ายค่ะนะคะ การยิ่งเรามุทะลุโมโหง่าย โกรธง่าย ใจร้อน ก็จะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด ควบคุมอารมณ์ตัวเองไว้ มันฝึกสติ มันฝึกสมาธิ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี คุณจะแก้ปัญหาสถานการณ์ต่างๆได้ค่ะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่สรุปนะคะ อาจารย์ก็จะสื่อสารถึงการเตือนนะ เป็นการเตือนก็แล้วกันนะคะ สรุปแล้วในเดือนนี้ค่ะ ให้ตั้งสตินะคะ ตั้งสติไว้นะคะ อย่าใจร้อนกับสถานการณ์ต่างๆที่คุณจะต้องเผชิญ ไม่ว่างานก็ดี เงินก็ดี ความรัก เผชิญสิ่งไหนก็แล้วแต่เมื่อเรามีสติ เมื่อเรามีสมาธิค่ะ มันจะเกิดปัญญาข้างในค่ะ คุณก็จะแก้ปัญหามันได้ แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ สิ่งที่อาจารย์บอกว่าสติสมาธิตรงนี้เนี่ยแหละจะนำพานะคะ เข้าสู่โลกภายในคุณ เข้าสู่จิตวิญญาณของคุณค่ะ ฉะนั้นนะคะ สถานการณ์ต่างๆ สิ่งที่คุณนะคะ จะเจอในเดือนนี้เป็นเพียงเกณฑ์เท่านั้นนะ ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ หากวันนี้ค่ะนะคะ คุณนะคะ มันฝึกสติ มันฝึกสมาธินะคะ บ่อยๆ ซ้ำๆค่ะนะคะ เมื่อมีกำลังสติมากพอ มีกำลังสมาธิมากพอ สถานการณ์อะไรเกิดขึ้น คุณก็จะแก้และผ่านมันไปได้ด้วยดี แล้วคุณก็จะมีแต่ความโชคดีค่ะ เพราะนะคะ สมาธิกับสตินี่แหละนำพาความโชคดีให้กับคุณเสมอ เพราะคุณเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณ คุณจะเข้าใจถึงความสงบนะคะ ปัญญาแห่งความว่าง ปัญญาภายในของคุณค่ะนะคะ ปิดท้ายนะคะ สิ่งสำคัญเลยค่ะ ชีวิตของทุกคนเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ วันนี้ค่ะ ชีวิตคุณจะเป็นแบบไหนอยู่ภายใต้จิตวิญญาณของทุกคน ความสงบเนี่ยแหละ สร้างความแตกต่างที่ไม่เหมือนกัน ชีวิตจึงแตกต่างกัน เกิดราศีเดียวกัน ทำไมชะตาไม่เหมือนกัน เพราะสร้างบารมีที่เรียกว่ากำลังสติ กำลังสมาธิ มันคือบุญและบารมีที่แตกต่างที่ติดตัวมาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ชีวิตเราจึงแตกต่าง บางคนนิ่งสงบไปสังเกตเอานะคะ เราทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเราเจ้าของบริษัทเขามีอารมณ์แบบไหนไปสังเกตนะคะ อารมณ์เนี่ยแหละมันเป็นอนาคตของแต่ละคน อารมณ์เนี่ยแหละมันทำให้นะคะ ชะตาชีวิตแตกต่างกัน ถ้าวันนี้เราควบคุมอารมณ์ได้มีสติมีสมาธิชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนแปลง จากประสบการณ์อาจารย์เองนะคะ และอาจารย์ก็สอนลูกศิษย์ลูกหามาเยอะค่ะ ดูดวงก็สิบปีแล้วก็นะคะบอกให้ลูกค้าไปฝึกปฏิบัตินะคะ ไปฝึกปฏิบัติและก็สอนกันทุกศาสนาเรื่องสมาธิสตินะคะ ลองไปฝึกดูค่ะ ก่อนนอนไม่ต้องเยอะเลย คุณทำสามสิบวันคุณไปสังเกตเลย คุณจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ สิ่งสำคัญต้องทำทุกวันสม่ำเสมอค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ หมอดูประจำตัวของทุกท่านให้จำไว้เลยค่ะ คือจิต นะจิตวิญญาณของทุกท่านนะคะ นะคะ ส่วนตำราที่อาจารย์มาพยากรณ์เป็นเพียงสถิติหรือเกณฑ์เท่านั้น และนะคะเกณฑ์ที่อาจารย์พยากรณ์นะคะ มันเป็นภาพรวมนะคะ มันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นทุกท่านก็ได้ค่ะ แต่สำหรับท่านใดโอ้โหอาจารย์พยากรณ์แล้วอาจารย์ใกล้เคียงเลยเหมือนเลยนะคะ เนื่องจากจิตของแต่ละคนนะคะ บางส่วนนะสอดคล้องบางส่วนไม่สอดคล้องเพราะความสงบไม่เหมือนกันไพ่ของอาจารย์มันก็เป็นเรื่องของพลังงานสงบไม่สงบเช่นเดียวกันค่ะฉะนั้นค่ะนะคะการพยากรณ์จึงเป็นเพียงแค่เกณฑ์เท่านั้นนะคะและก็ไม่ได้หมายถึงดวงของท่านใดท่านหนึ่งถ้าเป็นด้านลบเราข้ามผ่านไปได้เลยค่ะและให้คุณคิดไว้เลยค่ะฉันกำหนดชะตาชีวิตของฉันได้ค่ะ คลิปนี้ก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีดวงตาเห็นธรรมมีสติตั้งมั่นมีสมาธิเข้าถึงจิตวิญญาณตัวตนระดับสูงมีนะคะชีวิตที่เปลี่ยนแปลงนะคะมีความโชคดีกันทุก ท่านนะคะสวัสดีค่ะ